สวัสดีฮะ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ อัปเดตงานวันนี้นะฮะ ก็มี เอ่อ ทุกยี่ห้อนะครับ Ford Escape นี่ Ford Escape เลยนะครับ Honda Civic นะครับ Honda Civic เอ่อ ไฟดีกระพริบนะฮะ Pressure Solenoid เสีย เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย คันนี้ สายพานขาดลูกรอกตายนะครับ ลูกรอกติดนะ แล้วก็ วีโก้นะครับ ไฟ นู่น ไฟเทอร์โบนะครับ ฟ้องเทอร์โบนะครับ อ่ามอเตอร์ สเต็ปมอเตอร์ ไม่เป็นไร แต่มีปัญหาที่ กล่องนะครับ กล่องควบคุมมอเตอร์เทอร์โบนะครับ เสีย เอ่อเอาไปซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ เซ็นเซอร์ควบเอ่อเซ็นเซอร์จับสเต็ปมอเตอร์เทอร์โบนะครับ เพราะว่าขาเซ็นเซอร์ภายในมันหัก เดี๋ยวเอาไหนให้ดูดีล่ะ ส่วนคันนี้ Mazda สองนะครับ Mazda สอง เปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วนะครับ ไม่มีอะไร เจ้าของก็นึกว่าเพลาขับ มีปัญหา ยางฝาครอบวาล์วรั่วนะครับ เปลี่ยนอะไหล่แท้แล้วก็ ล้างประกอบนะครับ ล้างประกอบ เรียบร้อยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ก็ระบบไฟมีปัญหาเหมือนกันนะครับ อืมวีโก้นะครับ ระบบไฟมีปัญหา ตัวนี้จะเป็นปี สิบห้า ยูโรสี่ป่ะเนี่ยครับ ปลั๊กไฟสามเส้นนะครับก็วันนี้ หลายๆยี่ห้อปะปนกันไปนะครับ เมื่อวานก็ยกเกียร์ เปลี่ยนชุดคลัตช์นะครับวีโก้เหมือนกันนะวีโก้เครื่อง สองพันห้า อินเตอร์บนนะครับ เป็นเทอร์โบธรรมดานะครับ แต่เป็นอินเตอร์บน smart cab นะครับ เปลี่ยนจาก สิบจุดสอง เป็น สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เป็น สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เพราะว่าไฟวินเขากึงมาเผื่อแล้ว จะ สิบจุดสอง ไปทำไมในเมื่อมันใส่ สิบเอ็ด นิ้วได้เออใช่ไหมล่ะ <laughs> นะครับ ก็ไม่มีอะไรฮะ เดี๋ยวจะเอาคันนู้นเข้ามานะครับ เดี๋ยวเอาคันนู้นเข้ามาเก็บงาน ขอบคุณมากเลยฮะ คลิปสั้นๆวันนี้ครับ อัปเดต งานประจำ ที่ทำมีทุกวันนะครับ หลากหลายยี่ห้อ แก้ปัญหาได้แต่ใช้เวลาหน่อยนะฮะ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ